ได้
ทำไมมันไม่ได้วะ
drift ได้ต้องหัด drift ดิ G-Sync Pro มันก็ดีอย่างนี้นี่เอง
ไม่ตรงเลยค่ะ เอาทำไมมันต้องเสียบเนี่ย
ของเราไม่เออมันต้อง มันต้องชนกับตัวตัว ตัวสี่สามสี่สาม คิว เอ็น เก้าเก้าศูนย์ ชนกับสี่สาม คิว เอ็น เก้าศูนย์ว่าวัดวัดภาพเลยอ่ะ ภาพดีมากนะเนี่ย ต้องเล่นทั้งวันอ่ะ OLED สี่สอง ซี ทู พี ใช่ป่าวะ
เดี่ยวมันพับเดี่ยวเนี่ย
สี่สอง ซี ทู พี นะครับ สองพันยี่สิบสอง OLED ไซส์เล็กสุดของปีนะครับผม สี่สิบสอง นิ้ว มาพร้อมกับ NVIDIA G-Sync นะครับ เกมที่เล่นอยู่จะเป็นเกม Forza สี่ นะครับ เล่นผ่านเครื่อง Xbox One S นะครับผม อ่า ภาพดีพอสมควร